ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดู PCX นะครับกับ CB 150 นะครับ ผมจะมาจอดเทียบเนาะดู ความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวรถทั้งสองรุ่นนะครับ ความสูงเนาะขนาดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ล้อนะครับว่ามัน ต่างกันเท่าไหร่นะครับ จอดเทียบกันแล้วนะครับ ก็คันไหนน่าใช้เนาะ ก็ใคร FC PCX นะครับหรือว่า CB 150 ก็ลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ก็สองคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 150 cc นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ตัว CB นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ตัว PCX นะครับเป็นตัว automatic นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาผมจะมาพูดเรื่องท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ก็จุดเด่นของ PCX เนาะก็อาจจะมีหลายๆคนนะดูหลายๆช่องหลายๆคลิปที่ผมลงไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นตัว 2020 นะครับ เป็นสีใหม่เนาะ สีใหม่เป็นตัว 2020 แต่โฉมตัวนี้มันอยู่มาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ก็จุดเด่นก็จะมี Smart Key นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์นะครับ Enhanced Smart Power นะครับ แล้วก็หัวฉีดเนาะ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะจุดเด่นถ้าใคร ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED ทั้งคันนะครับ ตัวสีเทาตัวนี้จะเป็นล้อสีทองนะครับ หน้าหลังนะเป็นขอบ 14 นะครับตัวนี้ หน้าเรือเป็นยาง tubeless นะครับ ไม่มียางในเป็นยางของมิชลินนะครับ ใช้มิชลินหน้าหลังเลยนะครับ ส่วนตัว CB 150 นะครับ ตัวนี้น่าจะมาประมาณ 2 ปีแล้วครับ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ ปี2ตั้งแต่ปี 2018 เนาะ ก็จะมาจอดเทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ จะได้แบบ ไม่ต้องไปดูคลิปนู้นคลิปนี้มาจินตนาการนะครับว่าความสูงเท่าไหร่นะครับคือมาจอดให้เห็นกันเลยนะครับ เทียบกันเลยนะครับความสูงความต่ำ แล้วก็ขนาดนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้า ก็ตัวนี้เป็นรถมีคลัตช์นะครับคลัตช์มือนะ ก็มีอยู่ประมาณ6เกียร์เนาะ เป็นล้อขอบ 17 นะครับ ล้อขอบ 17 นะครับ ก็ใครใช้อยู่เราช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ตัวนี้ ก็เครื่องยนต์150นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ยางหลังนะครับ เป็น150/60นะครับขอบ17นะครับ ก็ใครใช้แล้วเป็นยังไงก็ช่วยแนะนำได้นะครับเผื่อ ใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่เนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นโช้คหัวกลับนะครับโช้คทอง ก็ขนาดใหญ่มากครับโช้คทอง แล้วก็เป็นไฟก็เป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเลี้ยวทั้งไฟหน้าทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับเป็น LED ทั้งหมดนะครับ นะครับสวยไหม ส่วนเรื่องราคาเนาะ ตัว CB 150นะครับ ตัวนี้อยู่97นะครับ 97,000 บาทนะครับ ก็ตารางผ่อนก็จะมีประมาณ ส่งประมาณ 3,730 บาทนะครับต่องวดนะครับ ก็ใครสนใจก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับหรือว่าใครอยาก ดูรุ่นไหนเนาะรุ่นไหนนะครับเทียบกับรุ่นไหนนะครับ สีอะไรนะครับลองช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะ หามาให้ดูนะครับ เพื่อจะได้แบบ ตัดสินใจซื้อเนาะ ส่วน Pcx นะครับตัวนี้เป็น ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทนะครับ Pcx ราคายังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ไหนถูกก็ ปักหมุดให้กันหน่อยนะครับ เพื่อที่ใครสนใจเนาะจะได้เข้าไปซื้อเข้าไปดูนะครับ สวยไหมครับสวยไหมผมว่ามันสวยนะครับสวยทุกรุ่นอยู่แล้วรถฮอนด้า ทำรุ่นไหนมาก็ขายได้นะครับ ขนาดบอกว่าใหญ่มากนะครับตัว Pcx นะครับ ส่วนตัวCB 150นะครับตัวนี้เป็น เบาะ2ท่อนนะครับ2ตอนนะครับหน้าหลังแยกกันได้เลยนะครับเดี๋ยว ก็ใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ สำหรับมีใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ก็สำหรับขอบคุณมากครับผม